ครับผมสวัสดีครับ พ้อกันแลงๆครับช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมได้เฮ็ดเพนียดของคุณพี่นรินทร์ บัวลอยครับ วาปีปทุม สารคามครับ สารคามเป็นทรงนี่แหละครับทรงบัวตูมครับ ทรงบัวตูม ได้อยู่ครับจัก7 ขีด มันคล้องครับเพนียดด่างนี่ คล้องครับทรงนี้ผมก็มักคือกันครับ ผมมักแต่ใดแล้วว่าทรงบัวตูมนี่ครับ มันจะเปลืองลวดจักหน่อยเหรอครับ ลวดใส่ยาวกว่าปกติอยู่ครับ เพราะว่ามัน ไล่ลงมาแต่ช่วงนี้นะครับพี่ช่วงนี้ ขั้นฟาด วงตบสปริงครับดีครับ ประตูก็ดีครับ ประตู ใหญ่เติบอยู่ครับนี่ มือเขาได้ครับประตูตรงนี้กว้างขวางครับโป่งครับ ผมเฮ็ดโป่งๆเหรอครับตัวนี้ เพื่อความ บ่ให้มันมืดปานใดนะครับค้อน ลักษณะค้อนเอา โอ้ยไกล เอาควางขึ้น แม่พะเนียดแหละครับสำหรับอกไม้ประดู่ครับบ่ท่าแรกครับคันท่าแรกนี่สีสิขึ้นกว่านี้ครับเอ้าบ่ท่ากับบ่มีหยังครับ พ่นแรกนะครับบ่พ่นปานใดครับนี่ สิมีหมอกอยู่หมองกลางครับนี่ หมอกอยู่กลางครับ สำหรับพะเนียดด่างนี้ก็สวยงามอยู่ดอกครับผมว่า น่าใช้อยู่ดอกครับเฮ็ดแล้ว มีหม่องถือพร้อมครับนี่เอา ส่วนตัวได้ครับว่าผมก็มักล่ะครับนี่ สำหรับอันขั้นฟาดสิลองให้เบิ่งนะครับ มันเหลือนั่นนะครับ FC อาจารย์ครับเหลือแค่ใส่ไอ้ ด่างซื่อๆแล้วครับด่างตบนี่นะครับด่าง เหลือแต่ใส่ด่างกันเสร็จแล้วครับบืนส่งได้ครับนี่ ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับนี่ประตูก็ เอาลงมานี่ครับนี่ เอาลงมานี่ก็ล็อกครับ ผมจะลองกันฟาดครับบัดนี้ เบิ่งกล้องด้วยน้องเขา เห็นมัน ลองกันฟาดต้องมีแนวร่องจังหน่อยครับถ้าผมมีแนวร่องมันสิ อันนั้นครับเอาลองเบิ่งครับนี่ เอาครับ ได้ควบอยู่ครับ โอ้ ห่างก็
อย่าไปอีกสำนักละ
ค้อนก็บ่เอาใหญ่ปานใดครับเอาพอดีแล้วครับ
แป๊บนึงเด้อ
ช่วงนี้ก็ห่างดีครับนี่ช่วงระหว่างวงตบกับ ขอกอมันนี่ครับห่างอยู่ดอกครับตัวควันสิลงก็ ลั่นครับ ครับ นะสำหรับควันก็ เพื่อใส่ตันครับโค้งๆครับ รู้สึกว่าก็ นั่นอยู่ครับ ก็ใส่อยู่ดอกครับเอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกครับ ก็สำหรับด่างหนึงก็ผมก็เฮ็ดขึ้นพร้อมกันนะครับก็มันติซ่า นี่ครับ นี่ก็ด่างหนึงอะครับผมมักสิขึ้นจังซี่ครับเนี่ย เอา สปริงก็ดีครับ อันนี้เป็นเก้า คันข่วงล่มดอกครับดอกไม้ครับ อันนี้คันข่วงเหล็กครับพี่น้อง อาจารย์ครับ อันนี้เป็นคันข่วงเหล็กครับ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ำๆก็ บ่มีหยังละมากมายดอกครับ เป็นเนี่ยดังนี่มันหลายคิวนะครับ ผมก็เฝ้าๆรับงานแน่บ่รับงานแน่หรอกครับ ผมปกติผมก็บ่อยากรับหรอกครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเต็มอัตราแล้วนะครับ เต็มมากมายเลย เต็มหลายอีหลี เอาค่อยเปลี่ยนค่อยไปครับ ใส่เวลากับมัน โดดเติบอยู่ครับแต่ละมื้อ เพราะว่าผม เฮ็ดง่ายก็คือบ่ง่ายหรอกครับ ทุกอย่างนั่นน่ะใส่แต่มือ โคตรตีน เพราะว่าบ่ได้ใส่หวายมันก็เฮ็ด ลำบากแหน่จักหน่อยครับนะ ลักษณะขึ้นวงตบครับ วงตบนี่ ยาวประมาณ41ครับ41ชั้นหน้าสั้นกับยาวครับ ตบบ่มีพลาดหรอกครับเนี่ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับ เอาตั้งใจก็ขอลาก่อนครับคลิปนี้ สวัสดีครับ